สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ คลิปนี้ค่ะเจอกันเป็นคลิปที่ สามสิบ แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดค่ะหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สี่ แล้วก็ เจ็ด นะคะ เราก็ต้องหาคอรนอค่ะของ สี่ แล้วก็ เจ็ด เรามาดูค่ะจำนวนนับค่ะที่เป็นผลคูณของ สี่ ได้แก่อะไรบ้างคะ มี สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหก สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบหก แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดสามจุดใช่ไหมคะ แปลว่าเราสามารถหาได้อีกนะคะ เรามาดูค่ะจำนวนนับที่เป็นผลคูณของเจ็ดนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ให้เอาผลคูณของแม่เจ็ดนะคะ ลงมาเขียน ก็จะมี เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด สามสิบห้า สี่สิบสอง สี่สิบเก้า และ ห้าสิบหก ค่ะ หนูใส่เครื่องหมายจุดสามจุดนะคะ เพราะว่าเราสามารถหาต่อได้อีกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเลยค่ะจำนวนนับค่ะที่เป็นผลคูณร่วมของ สี่ แล้วก็ เจ็ด ได้แก่อะไรบ้างคะ ก็จะเป็นจำนวนไหนที่เหมือนกันคะ ระหว่าง สี่ แล้วก็ เจ็ด เราหาค่ะ หามาสองจำนวนนะคะ เพื่อทำการเปรียบเทียบกันนะคะ ยี่สิบแปด เหมือนกันค่ะ แล้วก็ ห้าสิบหก นะคะ มีด้วยกันอยู่สองจำนวนก็คือ ยี่สิบแปด และ ห้าสิบหก ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดสามจุดนะคะ เพราะว่าสามารถหาต่อได้อีกค่ะ ซึ่งผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของ สี่ และ เจ็ด คืออะไรคะ ระหว่าง ยี่สิบแปด และ ห้าสิบหก จำนวนไหนคะที่น้อยที่สุด คือ ยี่สิบแปด นั่นเอง ดังนั้นค่ะ คอรนอของ สี่ และ เจ็ด คืออะไรคะ คือ ยี่สิบแปด ค่ะ ตอบ ยี่สิบแปด เป็นเลขไทยนะคะ เราไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ หก และ สิบ นะคะ จำนวนนับเลยคะที่เป็นผลคูณของ หก ได้แก่อะไรบ้าง ให้เราเอาผลคูณของแม่ หก นะคะ ลงมาเขียนให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่จุดสามจุดนะคะ หรือหนูจะสามารถบวกเพิ่มได้นะคะ ก็เอา หกสิบ ค่ะ บวก หก ไปเรื่อยๆ นับ หก ต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ หก ก็จะมี หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก สี่สิบสอง สี่สิบแปด ห้าสิบสี่ หกสิบ แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดสามจุดค่ะ เพื่อว่าสามารถหาต่อได้อีกนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ สิบ ได้แก่อะไรบ้างคะ ก็เอาแม่ สิบ ลงมาเขียนเลยค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ค่ะ แล้วก็ใส่จุดสามครั้งนะคะ ต่อไปจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ หก และ สิบ ได้แก่อะไรคะ ได้แก่อะไร อะไรที่เหมือนกันคะ มี สามสิบ เหมือนกันค่ะ และ หกสิบ ใช่ไหมคะ ก็เขียนลงไปค่ะ ได้แก่ สามสิบ และ หกสิบ แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดสามตัวค่ะ เพราะว่าเราสามารถหาต่อได้อีก ซึ่งผลคูณร่วมน้อยที่สุดของ หก และ สิบ คืออะไรคะ ระหว่าง สามสิบ แล้วก็ หกสิบ อันไหนน้อยที่สุด ก็คือ สามสิบ ดังนั้นคอรนอของ หก และ สิบ ก็คือ สามสิบ ตอบ สามสิบ เป็นเลขไทยค่ะ เราไปดูข้อที่สามเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ หาคอรนอของ ห้า และ เก้า ค่ะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ ห้า ได้แก่อะไรบ้างคะ ให้เรานำแม่ห้านะคะ ลงมาเขียนค่ะ หรือถ้าไม่พอเราก็ นับตอบเพิ่มไปอีกเรื่อยๆนะคะ ก็คือบวกห้าไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมี ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ แล้วก็ใส่จุดสามจุดนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ เก้า ได้แก่อะไรบ้างคะ เก้า สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก สี่สิบห้า ห้าสิบสี่ หกสิบสาม เจ็ดสิบสอง แปดสิบเอ็ด และ เก้าสิบ ค่ะ ใส่จุดสามจุดนะคะ จำนวนนับใดที่เป็นผลคูณร่วมของ ห้า และ เก้า คะ อะไรที่เหมือนกันคะ มีอะไรบ้างที่เหมือนกัน มี สี่สิบห้า ค่ะ เหมือนกัน และก็ เก้าสิบ ใช่ไหมคะ ทำไมคุณครูต้องหาสองจำนวนด้วย เพราะว่าเราถึงจะทำการเปรียบเทียบได้นะคะ ได้แก่อะไรบ้างคะที่มีผลคูณร่วมเหมือนกัน ได้แก่ สี่สิบห้า และ เก้าสิบ ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดสามจุดนะคะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของ ห้า และ เก้า คืออะไรคะ ระหว่าง สี่สิบห้า และ เก้าสิบ จำนวนไหนน้อยคะ ก็คือ สี่สิบห้า หนูก็เขียน สี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นค่ะ คอรนอของ ห้า และ เก้า คือ สี่สิบห้า ค่ะ ตอบ สี่สิบห้า เป็นเลขไทยนะคะ เรามาดูการบ้านของเราเลยค่ะ การบ้านนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ให้หนูลองทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาเฉลยวันนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ คุณครูจะมาเฉลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ